เอาเอาสำนวนที่เอกสารที่เราตรวจสอบพบเนี่ยไปที่ไปทำต่อ
อือฮึ
ที่ในฐานะรองปลัดเนี่ย
อืม ก็
คนใหม่เขาจะมองไหมว่าเราเอาเอา เหมือนดึงงานไปเอาความ
ไม่ไม่
ความลับในสำนวนอะไรไปอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่คือทั้งหมดเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงถูกไหมได้อย่าง ท่านก็บอกแล้วเราบอกว่าจะมอบหมายเรื่องการปราบปรามทุจริตให้พี่ทำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าวันไหนบอกไม่มอบไม่มอบให้ให้ส่งคืนเรื่องนี้มาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพี่อาจจะให้ปปช.หยิบไปทำต่อ เพราะเราไม่มั่นใจในการทำงาน ของคนอื่นอยู่แล้วเพราะว่าเราทำมาเนี่ย นั่นนี่แค่ปีเดียวนะ มันจะต้องมีขุดลึกลงไปถึงปีห้าหนึ่งไง นี่แค่ปีเดียวเนี่ยปีห้าสี่ต่อห้าห้าต้องขุดลึกลงไปถึงขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดทำไม่ดีตั้งแต่คดีแรกใช่ไหม มันก็เป็นเหตุที่ทำให้คดีอื่นๆเนี่ย อาจจะต้องสั่งไม่ฟ้องหรืออาจจะมีปัญหาตามไป แต่จริงๆเนี่ยขอยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ จะเรียกภาษีคืนมาให้ได้อีกเท่าไหร่นะครับ แล้วคนที่จะต้องรับผิดชอบเป็นใครบ้างถ้าคือเราไม่ทำอย่างนี้นะเหมือนกับย้ายผมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเจ้าที่ศุลกากรเขาก็ทำผิดซ้ำอีกทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไอ้ที่เราจะเรียกคืนภาษีเนี่ยมันทำให้ เป็นภาระหนักไหมเพราะเงินมันต้องไปหามาคืนเป็นหมื่นล้านเนี่ย
เป็นเรื่องของศุลกากรอยู่แล้วไงเพราะว่าตามแนวทางในการรับภาษีของเขาเขาก็บอกว่าต้องรับไว้ก่อน ถูกไหมถึงแม้ว่าเขาจะ แสดงราคาเท่าไหร่แล้วเกิดไม่สามารถพิสูจน์ได้ในราคาจริง นะก็รับไว้ก่อนถ้าวันต่อมาพิสูจน์ได้เนี่ยเขาต้องเรียกภาษีได้ แต่ถ้าเกิดเขาเรียกไม่ได้กรณีถ้าเราไปตรวจสอบเบื้องต้นอย่างเช่นบริษัทมันเป็นบริษัทอำพราง เวลาขายก็ขายที่โชว์รูมที่หนึ่งแต่เวลานำเข้าสำแดงใน อินวอยเนี่ยก็เป็นสำแดงอีกบริษัทหนึ่งซึ่ง เคยแสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นแค่ห้องแถวเป็นแค่ทาวน์เฮาส์เป็นห้องเช่าอะไรเงี้ย ถ้าไปเรียกมาไม่ได้เนี่ย ต่อไปอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วล่ะจะรับ ราคาแล้วก็ให้ใครเสียภาษีต้องดูที่มาของบริษัทหน่อย เพราะเรื่องรถยนต์มันเป็นสินค้าที่ต้องตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตรวจอย่างเข้มเลยเพราะภาษีมันสูงมากสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ คือที่น่าสังเกตอย่างคือเอกสารพวกนี้ไม่ได้จากศุลกากรเลยนะ ได้มาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรส่วนมากเราจะได้มาจากคนส่งเองแล้วมาวิเคราะห์เอง
ที่จะเก็บไป
เอกสารอินวอยหมื่นกว่าคัน ปีสี่สี่แล้วก็ปีห้าสี่ปีห้าห้า และคดีที่ดินเนี่ยกำลังทยอยมาอยู่แล้วตอนนี้ธนวัฒน์ก็อยู่ที่ภูเก็ต อันนั้นมันเข้าตามตามขั้นตอนได้แต่คดี